สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามี เอฟ ซี คนสำคัญนะที่ซื้อที่นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยนะคะ วันนี้ได้มาเยือนนะแม่ออฟพ่อเป่าก็เป็นโชเฟอร์นะคะนะพ่อเป่าแม่ออฟมานะคะ มาเป็นโชเฟอร์ให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกนะหนาวนะอยากเจอแดด
คนอยู่เยอรมัน
นะอยู่เยอรมันนะ เอฟ ซี นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เอาร่มมาให้นะคะ แต่ว่าเพิ่นไม่เอานะ เพิ่นบอกว่าอยากเจอแดดนะอยากเจอแดด
รอดนี่บ่เหรอ
อ่าก็เป็นพี่เรวดีนะคะ ตัวจริงนะคะ เอฟ ซี เราเคยได้ยินแต่ชื่อนะคะผู้ใหญ่ใจดีเนาะแต่เรายังไม่เคยเห็นหน้าตา
บ้านหลังแรกแล้วเนาะ
บ้านหลังแรกจะมาแล้วนะคะ ก็คือเพิ่นให้ช่างนะคะ เป็นบ้านแปดเหลี่ยมนะคะ ใส่กระจก เห็นตัวอย่างแล้วสวยมากเลยนะคะ เมื่อกี้
จะเอาไปอาบแดด
จ้า
ชั้นบนสุดมาแล้วนะ
โอ้โห พี่เรวดีเดินเร็วกว่าเราอีกนะเนี่ย
ฟ้า
ฮะ
มาดูเลยตั้งว่า
เดี๋ยวเราขอลอดองค์ปู่ก่อนวันนี้ เพราะว่าวันนี้เราจะได้รับโชคฮะ เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้
รอดไปทางนี้ค่ะ
เออ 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 เอามุด มุด มุด
มูด
อันนี้เป็นเงินที่ เอ่อ นี้ไว้ตรงนี้ค่ะ ใช่ อ่ะ เนี่ยค่ะ อืม ไม่ออฟ ไม่ออฟ
ยอมนะแดดเปรี้ยงที่เขาชอบแดด
เปี้ยงเลยเปี้ยงเลย
เดี๋ยวฝนจะมาตอนแรงนะ
นะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าอยู่แต่เมืองนอกมีแต่ความเย็น ก็อยากเจอแดดเมืองไทยนะ นะ เอฟ ซี ก็บอกว่าเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาแล้วทำไมไม่เอาร่มให้ เอฟ ซี <laughs> อันนี้ก็นะ
รังอะไรยายดา
ลังมิ้มลังมิ้ม
โอ้บอกเลย
มิมมิมมิมอ่าแม่ดารู้หมดแหละมิมอยู่ตรงไหนน่ะ
มัน มันใกล้จะไปแล้วนี่มันจะเปลี่ยน
มิมหลายเยอะเลยค่ะพี่
มิ้ม
โอ้อันนี้ก็สวยดีเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
โอ้ใบสีชมพูเลยเอองามอยู่อ่ะจังห้างนี่นะคือดำโคไปเบิด
ห้างเดียวให้มันแบบมันย้ายแล้วมันใหญ่เต็มที่
อืม
เออ
นะ
มันแก่เต็มที่แล้วเลยย้ายไปสร้าง
เราจะมีเพื่อนบ้านแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ เพื่อนบ้านจะมาสร้างบ้าน จะมาสร้างบ้านนะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเพื่อนน่าจะจ้างช่างเนาะเพราะว่าหกแปดเหลี่ยมเลยนะ สวยมากเลยเห็นตัวอย่างแล้วสวยจริงๆ ใส่กระจกด้วย มีสระด้วยใช่ไหมครับพี่
สระคงไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มีบ่อ๋อ
ที่ไม่พอ
โอเคที่ไม่พอจ้ะ
สระโคมลอยอะตากแดด
เออ <laughs>
แล้วก็ทำอ่าง
สดชื่นนะฮะโอ้โหเรานี่กลัวแดดเลยฮะ
ทำอ่าง ทำอ่าง
<laughs>
ยังไม่กลัว
ร้อนมากนะคะ
เนี่ย โชเฟอร์ขับมาไม่เอาพ่อเป่าอะฮะ
นี่เป็นยานะเนี่ย
จ้ะ นะ
ยาอย่างอื่นบ้านหนูเรียก
นะพ่อเป่าบอกว่าเก็บเห็ดเพาะกิโลละห้าร้อยเรานี้
ว่าจะมาเก็บเห็ดเผาะขายฝนไม่ตก
เห็นแอนเก็บอยู่เมื่อเช้านี้
โอ้ยมันก็ได้เมื่อกี้อาเล็กยังไม่ได้แกงเลย
อ๋อเหรอ
มาจากไหน
ไม่เป็นไรขอให้ได้มันออก ต่อไปนะของของป้าก็จะออกต้นนั้นเห็ดละโงกเหลืองน่ะ
<laughs> เออ เออ
ออกแน่นอนมันออกทุกปี
เนาะ เออ <chuckles> ส่วนมากก็มีแต่ให้เขาแกงเลยถ้าเราก็ต้องไปหาเก็บแถวๆตลาด
เออนั่นแหละ
<laughs> นะพ่อเปาก็ พ่อเปาก็นั่งอยู่ที่ศาลาเพราะว่าร้อนนะคะ อ่ะเมื่อเช้าอากาศดีๆนะแดดออกเลยตากเลย
โรงเรียนอนุบาลเอกชนเนาะ เขาคิดค่าเทอมเต็มอยู่แล้ว เราไม่ไปก็ยิ่งสบาย
เออแล้ว
เขาไม่ไปนั่น
<laughs>
ไปอ่ะ
ไปไหว้ปู่ไปเดิน
โอ้ห้างเพิง นี่ห้างบุญ
อืม ป้าดาเอามาวางหรือเปล่า <laughs> ออกมาจากโมงแม่
ฮะ
ออกมาจากโมง
ออกมาสองโมงกว่า
อืมสองโมงกว่ามาถึงนี่ก็เที่ยง
ก็แวะมาด้วย จ้าแวะมานำสุดสาย
เออ
พาแกทานข้าว
อืมวันนี้แม่ออฟก็เอาหน่อไม้มาฝาก
แถวนี้เนาะ
โอ้แถวนี้แหละแม่นี่นี่ที่เขาหากันเจอเมื่อวานเนี่ย
โอ้มันแห้งเห็นเนาะโอ้
เออมันขึ้นอย่างนี้เลยนะแม่นะเพาะมันขึ้นอย่างนี้เลย
ยังอ่อนอยู่บ่แอนมันฟูใช่ไหม
เออมันสงสัยมันมีเชื้อหรือเปล่าอ่ะ
มีเพราะว่าแต่ก่อนมัน
นี่นี่นี่ต้นนี้นี่นี่ต้นนี้เนี่ย
มันเคยออกต้นนี้มันจะออกได้เห็ดเพาะ
เออตั้งแต่ที่เรามาแล้ว
อืม โอ้สวยกว่าเดิมนะนี่
นั่น
อืมต้นไม้สวยมาก
แม่ออฟบอกว่าไม่ได้มานานแล้วสวยกว่าเดิม
ต้นนี้ก็สวยเดี๋ยวต้นไหนเห็นไอ้
จ้ะ นี่อันนี้เป็นร่มเลยแม่เนี่ยนี่เป็นร่ม
เห็นซื้อ สีอะไรนี่ออกไปดอกหรือยัง
ฮะยังยังยังไม่มียังไม่มีออกดอก
ออกแล้วเนี่ยอืม เห็นข้างหน้าเนาะออกดอกแดงอะเนาะ
<laughs> โอ้ยดีใจเนาะมี เอฟ ซี จะมาสร้างบ้านก่อนอุ้ยเราจะได้มีหมู่แล้ว เออ
เออแล้วพี่แกไปไหนล่ะ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เออนะ พ่อเป่าก็เพิ่งขับรถมานะคะ ดีใจนะ เพิ่นจะมาสร้างบ้านนะ นะคะ สร้างบ้านอยู่ใกล้ๆนะ เราก็จะมีเพื่อนบ้าน นะคะเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ
อากาศสบายดีที่ตกตกก็
อืม
ค่ะนอน
นี่ค่ะ เพิ่นนอนอยู่ที่กกอกนะคะ พี่เทวดีตัวจริงนะคะ <chuckles> ที่ของเพิ่นก็อยู่ทางนู้นนะคะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าที่ของพี่เรวดีนะ อ๋อ เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นถมแล้วนะเพิ่นถมแล้วก็เห็นแล้วนะว่าเพิ่นอยู่ตรงไหน นี่ค่ะพ่อเปาก็มาตั้งแต่หกโมง อ๋อแปดโมงเนาะออกจากแปดโมงมาถึงนี่ก็เที่ยง เที่ยงครึ่งแล้วนะ เที่ยงครึ่งก็พอดีเลยนะ อืม
บิวอะไรแอน
ฮะ
บิวอะไร
อ๋อ บอกว่าบิวว่าดีใจจะมีเพื่อน เราจะเพราะว่าปีหน้าเนี่ย เราก็สะสมได้ซื้อเสา ซื้อเสาป้าบอกว่าลงเสาสักเก้าต้นก่อน แล้วพอเราต่อเก้าต้นเสร็จเราก็มาต่อด้านหน้าอีก
ทำทรงอะไรแอนนะโมเดิร์นบอก
โมเดิร์น
เออ มันยังแล้วไว
จ้า จ้าโมเดิร์น
ยังแล้วไว
ห้องพระหนึ่ง
เสร็จไว
ห้องนอนลูกหนึ่งแม่หนึ่ง
เออนั่นแหละ
จ้าอันนี้อันนี้ที่พูดนะได้ไม่ยังไม่ได้มีงบนะที่พูดไปนั่นน่ะเป็นเป็นแผนเฉยๆ
ทำทำสามมุก ไม่เป็นไรมันได้ความฝันเรา
จ้า ห้องน้ำก็ไม่ต้องใหญ่แต่ขอให้เป็นห้องครัวใหญ่หน่อย
ผลไม้กินได้นะผลไม้กล้วย
เออ ใช่
ประมาณนี้จ้ะ
ที่ที่ห้องครัวพี่ไม่จำเป็นไม่มีไม่ก็ได้ง่าย
เออ อืม อ่ะไม่เป็นไรถ้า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 พี่ถ้าพี่อยู่แถวแถวหนูน่ะ ถ้าหนูทำเสร็จอ่ะหนูก็คงจะทำเจไปฝากพี่
ใช่พี่
แม่สนิทก็รอกินเจอยู่
จะทำกินแบบ
จ้ะ
พี่
ไหนล่ะ
พี่ไปกินเจเอ่อ
ถ้าไม่มีห้องครัวจะ
อืม
ถ้าไปก็ไปวัดถ้ำแม่นน่ะพี่แอนที่
ทำกินแบบไหนล่ะ
จ้า
ชลบุรีอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยหนูทำขนมทำอะไรไม่ต้องห่วงเลย
รถทำบ้าน
ถ้าหนูอยู่แถบตรงนี้น่ะ
ร้านอาหารทำครัวแต่ว่ามัน
หนู
มันอยู่ไกลนะร้านอาหาร
แกก็น่าจะทำข้างล่างแหละ
เออ ถ้า
อืม
มันออกไปบางทีฝนตก บางทีแดดร้อน
แต่เมื่อเช้าก็แม่สนิทก็เข้ามาในไลฟ์ไลฟ์สดอยู่บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะช่วย
อ๋อ
นะไม่รู้ แต่ไม่บอกว่ากี่ต้น <laughs> ไม่ไม่บอก
โอ้
จะช่วยเรื่องเสาจ้ะ นะก็เป็นข่าวดีเนาะนะ
คุณลุงไปตัดผมมา
ดีใจตื่นเต้นนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟซีท่านมากค่ะสวัสดี
ถ้าคุณลุงไป